ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจมานะครับ รายการนี้แน่นอนพี่น้องครับบรรยากาศจะอยู่ ที่จังหวัดกระบี่นะครับอำเภออ่าวลึกนะ ผมก็จะใช้เส้นทางนี้ นะครับเกือบทุกวันนะถ้าเกิดมีธุระปะปังมาที่คริสตจักรหรือว่ามาที่ตลาดอ่าวลึกนะฮะ ก็เป็นรายการที่ขับไปคุยหนุนใจไปนะพี่น้องครับเรารู้ว่าโดยถ้อยคำพระเจ้านะครับเราสามารถที่นำมาหนุนใจนำมาชูใจ นำมาว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นกลุ่มที่เป็นอาจารย์เท่านั้นนะครับ พี่น้องถึงแม้จะเป็นระดับสมาชิกทั่วๆไปก็สามารถที่ใช้ถ้อยคำพระเจ้า ที่จะมาชูใจกันหนุนใจกันนะครับหรือบางครั้งก็นำมาว่ากล่าวตักเตือนซึ่งและกันนะครับ แต่เราต้องว่ากล่าวตักเตือนกันโดยพื้นฐานของความรักนะพี่น้อง อย่าด้วยอารมณ์ความรู้สึกเนื้อหนังตัวเองไม่ได้นะครับพี่น้อง เรื่องนี้สำคัญนะครับ จริงๆแล้วพระคำพระเจ้าก็ให้เราดำเนินชีวิตนะครับระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด นะครับพระคัมภีร์พูดถึงลิ้นลิ้นก็คือคำพูดนะครับ พี่น้องลองตัดลิ้นหน่อยนะพี่น้องตัดลิ้นออกไม่มีสิทธิ์พูดเลยนะครับพี่น้องถึงแม้จะมีปากแต่ก็พูดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระดกของลิ้นนะครับก็เป็นเหตุให้เราสามารถพูดได้ นะครับ เดี๋ยวนี้พระคัมภีร์เลยเปรียบเทียบนะครับปากกับลิ้นนะครับจริงๆก็อยู่ในโฟกัสในตำแหน่งนะครับเดียวกันที่ต้องทำงานร่วมกันนะฮะ และถ้าหากว่า ใจของเราพี่น้องครับ เราบรรจุนะพระวจนะของพระเจ้าไว้ในจิตใจของเรานะครับนี่เล็งถึงการใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์ ทุกๆวันนะครับ เมื่อเราพูด นะครับออกมาจากปากพระคัมภีร์บอกว่ามันออกมาจากใจ คือใจที่สะสมนะพี่น้องพระดำรัสพระเจ้าเนี่ย เป็นใจที่ มีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ด้วยถูกต้องไหมพี่น้องเมื่อพูดออกมาก็จะมีถ้อยคำพระเจ้าออกมาด้วย เมื่ออธิษฐานก็มีถ้อยคำพระเจ้าออกมา เมื่อว่ากล่าวตักเตือนก็จะมีถ้อยคำของพระเจ้าออกมาด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการสะสมพี่น้องครับพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในจิตใจของเรา นั่นเล็งถึงการอ่านพระคัมภีร์ ในแต่ละวันนะสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในจิตใจของเรานะครับ และไม่พอเราเจอปัญหาทุกวันพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าแต่ละคนเองก็มีปัญหาของแต่ละคนนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางคนมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวธุรกิจพันธกิจ นะปัญหาในเรื่องการเงิน บางคนก็มีหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในวิถีของพระเจ้า ตรงนี้พี่น้องต้องเขาเรียกต้องฝึกนะฝึกใจนะพี่น้อง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจเหมือนกับวิถีทางโลกที่เราเคยปฏิบัติกันมา พอเราเข้ามาอยู่ในวิถีพระเจ้าเนี่ย เราต้องมีคู่มือแล้วนะครับที่เรียนรู้ว่าเราควรทำอะไรบ้าง นะเพราะการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันนี้ก็จะช่วยเราเข้าใจมากขึ้นนะครับ และถ้าพี่น้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ฝ่ายวิญญาณกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจยิ่งมากขึ้น พระคัมภีร์เลยเตือนว่าอย่าดับพระวิญญาณก็เพราะเหตุนี้พี่น้องครับเพราะพระวิญญาณสำคัญมาก นะ พี่น้องคิดดูสิครับว่า พระเยซูต้องทูลขอต่อพระบิดานะครับ ที่จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าลงมาสถิตกับเราทั้งหลายทุกคนเน้นกันว่าทุกคนนะครับที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ นะ ขอพระวิญญาณนะครับที่จะนำเราทุกๆวันนะครับในการดำเนินชีวิตให้เป็นที่โปรดปรานให้เป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า เราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ในการดำเนินชีวิตใหม่นะฝ่ายวิญญาณ แต่พระวิญญาณจะช่วยเราพี่น้องครับเพราะพระองค์เป็นพระผู้ช่วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราไม่เข้าใจไม่เป็นไรพี่น้องครับอธิษฐาน นะผมก็บ่อยครั้งพี่น้องครับก็อธิษฐานขอ ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่ผมเองจะต้องมีคำพูดคำสอน นะครับตลอดเวลาในการรับใช้พระองค์นะพี่น้องก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะผู้รับใช้พระเจ้าเท่านั้นที่ต้องอธิษฐานขอสติปัญญาในการอ่านพระคัมภีร์ในการเตรียมเทศเตรียมสอน พี่น้องก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับอย่าลืมว่าทุกคน มีสิทธิ์ที่จะสอนนะ เกี่ยวกับพระคำพระเจ้านะครับเช่นคนในครอบครัวที่เขาขาดความเข้าใจ นะครับ พี่น้องในหมู่บ้านก็ดีนะเพื่อนๆในบริษัทก็ดี หลายคนอาจจะถามเราเกี่ยวข้องกับ นะครับที่มาที่ไปนะครับของแผนงานแห่งความรอด นะครับเขาอาจจะสงสัยเรื่องพระเยซูคริสต์ นะ เขาอาจจะเคยได้ยินมาว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนะแน่นอนเขาไม่เชื่อ <laughs> พี่น้องโดยพื้นฐานที่เขามีใช่ไหมครับก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ยินมานั้นมันจะเป็นความจริง แล้วเขาถือโอกาสที่จะถามเราเพราะเราเป็นคริสเตียนถูกไหมฮะเราจะตอบยังไงเราจะชี้แจงยังไง ตรงนี้พี่น้องครับที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับการนะครับขยายงานพันธกิจของพระเยซูคริสต์ในประเทศไทย เพราะพี่น้องคริสเตียนส่วนใหญ่ขอโทษนะครับไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ เมื่อไม่อ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับก็ขาดความเข้าใจขาดความรู้ และเมื่อเราไม่มีความรู้แล้วเราจะชี้แจงและอธิบายและสอนได้ยังไง ทั้งที่พระคัมภีร์ก็บอกว่าอะไรครับ ออกไปสั่งสอนนะสอนสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่เป็นพระบัญญัติตรัสสั่งของพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าผมก็ต้องสอนพี่น้องก็ต้องสอนนะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการที่จะสอนพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวัน เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะนำอะไรมาให้บ้างวันนี้อาจจะมีญาติเรามาเยี่ยมตัวพี่น้อง แล้วก็ถือโอกาสที่จะถามเรื่องพระเยซูคริสต์กับเรา นะครับหรือเขาอยากจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์แต่เขายังขาดความเข้าใจในบางเรื่องเช่น ในเรื่องรูปเคารพต่างๆนะก็อยากตั้งคำถามว่าทำไมใช่ไหมครับทำไมต้องละทิ้งรูปเคารพ ทำไมไม่กินของเซ่นไหว้ อ่านี่นะฮะ ทำไมต้องอธิษฐานทุกครั้งเลยเวลาเราทานอาหารทำไมต้องขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมครับพี่น้อง จริงๆพวกนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับที่คริสเตียนทุกคนต้องเรียนรู้อยู่แล้วนะพี่น้อง ที่เราจะต้องตอบที่ต้องอธิบายที่ต้องชี้แจงให้กับคนมากมายที่เขายังสงสัยนะฮะ ให้เขาเข้าใจนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ผมเอง ก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันผมเตรียมที่จะแบ่งปันได้ตลอดเวลาทุกวันนะใครเชิญเทศเชิญสอนเชิญแบ่งปันที่ไหนแล้วแต่พี่น้องครับ ผมก็พร้อมอยู่เสมอที่จะ ชี้แจงสอนและอธิบายนะครับ วันผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องเป็นแบบอย่างพี่น้องครับ อย่าบางคน เป็นผู้รับใช้นะครับเดินทางมาพี่น้องเชิญแล้วโอ้อาจารย์มาก็ดีแล้วคืนนี้ นะอยากจะเชิญเพื่อนบ้านมานะครับ ฟังอาจารย์แบ่งปันโอ้โหอาจารย์หลายคนโอ้ยทำไมคุณต้องบอกผมตอนนี้ผมจะเตรียมทันที่ไหน นะครับวันหลังมันต้องบอกล่วงหน้าหน่อย สำหรับผมนะพี่น้องถ้าผู้รับใช้คนนั้นนะครับเฝ้าเดี่ยวทุกวันสัตย์ซื่อเรื่องนี้ก็มีเรื่องสอนทุกวันครับพี่น้องถูกไหมฮะ และจริงการสอนการแบ่งปันพระคำพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องอาศัยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้ว และเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราผมก็เชื่อครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมีถ้อยคำในการที่สอนและแบ่งปันใครไม่รู้ว่า วันนั้นคืนนั้นนะครับ คนที่พี่น้องเราเชิญมาอาจจะเป็นบางคนที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ที่รับความรอดก็เป็นไปได้ แต่ผู้รับใช้กลับไม่พร้อมแหมน่าเสียดายนะครับโอเคแหมพี่น้องกำลัง พูดกันหนุนใจกันสนุกเลยนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึง บ้านคุณเล็กแล้วครับพี่น้อง บ้านอาจารย์มนศรีนะฮะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ อาจารย์มนศรีเข้าสวนปาล์มครับวันนี้ไปตัดปาล์มนะฮะ คงจะกลับมาบ่ายๆนะครับ ผมเองก็ คงอยู่ใช้เวลานะครับกับพระคำพระเจ้านะครับที่นี่นะครับ